ข้อที่ สี่ขีดสามสิบ ถ้าต้องการดอกไม้ประดิษฐ์จำนวน แปดร้อยแปดสิบ ดอก โดยแต่ละดอกทำจากกระดาษสานะครับ มีขนาดความกว้าง ห้า เซน แล้วก็ยาว เก้า เซน ซึ่งจำเป็นจะต้องตัดจากกระดาษสาเนี่ยแผ่นใหญ่ขนาดกว้าง ห้าสิบ เซน แล้วก็ยาว เก้าสิบ เซน แล้วจะต้องใช้กระดาษแผ่นใหญ่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดกี่แผ่น ปกติแล้วร้านค้าจะขายกระดาษสาแผ่นใหญ่ยกแผ่นเท่านั้นนะครับ นึกตามนะ กระดาษสาหนึ่งแผ่น ที่มีความกว้างคือ ห้า เซน และมีความยาว เก้า เซน จะสามารถสร้างเป็นดอกไม้นะครับ ได้หนึ่งดอก คำว่าแต่ละดอกครับ ทำจากกระดาษสาที่มีขนาด ห้าคูณเก้า เนาะ ถ้าเราเอา ห้า กับ เก้า ตรงนี้เนาะ มาคูณกัน มันจะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปนี้ขึ้นมานะครับ เราจะได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม ก็คือกว้างคูณยาว กว้าง เก้า ยาว ห้า จับคูณกันได้ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร เขียนเป็นตลอสมแล้วกันเนาะ นี่ก็คือดอกไม้หนึ่งดอกนะครับ จะต้องใช้พื้นที่ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร นี่นะ ดอกไม้นะครับ หนึ่งดอก ต่อมา ในการทำดอกไม้หนึ่งดอกเนี่ย มันจะต้องตัดกระดาษมาจากกระดาษแผ่นใหญ่ใช่ไหม กระดาษแผ่นใหญ่เนี่ย เวลาเราซื้อเนาะ เราซื้อเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆไม่ได้ใช่ไหม เราเลยจำเป็นที่ต้องซื้อแผ่นใหญ่มาเนาะ เราก็มาตัดเอา แผ่นใหญ่เนี่ย กว้าง ห้าสิบ ยาว เก้าสิบ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของกระดาษแผ่นใหญ่เนี่ย ก็คือกว้างคูณยาวเนี่ย จะเท่ากับกว้าง ห้าสิบ คูณกับยาว เก้าสิบ จับคูณกันเนาะ ห้าคูณเก้า สี่สิบห้า เติมศูนย์สองตัวใช่ไหม พื้นที่แผ่นใหญ่เนี่ยก็คือ สี่พันห้าร้อย ตารางเซนติเมตร กระดาษแผ่นใหญ่ หนึ่งแผ่น จะสร้างดอกไม้ได้กี่รูปครับ แผ่นใหญ่หนึ่งแผ่น จะสร้างดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ ได้เท่ากับ นำพื้นที่แผ่นใหญ่เป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือ สี่พันห้าร้อย หารด้วย ดอกไม้หนึ่งดอกใช้พื้นที่ก็คือ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตร หารด้วย สี่สิบห้า ครับ สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้า หนึ่ง สี่สิบห้า ศูนย์ สี่สิบห้า ศูนย์ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ครับ กระดาษแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นจะ ประดิษฐ์ดอกไม้ได้ หนึ่งร้อย ดอก ต้องการกี่ดอกครับ ต้องการ แปดร้อยแปดสิบ ดอกใช่ไหม ต้องซื้อกี่แผ่นครับ ถ้าซื้อสองแผ่น ก็จะได้สองร้อยดอก ถ้าซื้อแปดแผ่นก็จะได้แปดร้อยดอก ถ้าซื้อเก้าแผ่นก็จะได้ เก้าร้อยดอกใช่ไหมครับ เวลาเราซื้อเราต้องซื้อเผื่อจำนวนดอกไว้ใช่ไหม เราควรจะซื้อกี่แผ่นดีครับ ควรซื้อ เก้าแผ่นใช่ไหมครับ ในการซื้อเก้าแผ่นมันจะได้เก้าร้อยดอกใช่ไหม แต่เราต้องการจริงๆแค่แปดร้อยแปดสิบดอกก็ไม่เสียหายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแค่แปดแผ่นเนี่ย มันก็ไม่ครบตามที่เราต้องการใช่ไหม สรุปนะครับข้อนี้ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องซื้อกระดาษแผ่นใหญ่นะครับจำนวน เก้าแผ่นครับ